ค่ะวันนี้ก็ พาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาชม เศรษฐกิจพอเพียงของ คุณตาท่านหนึ่งนะคะ ทุกคนวันนี้มีโอกาส ได้ผ่านเข้ามาซื้อผักบุ้งของตานะคะ พอดีเข้ามาในบ้านนะคะ ก็เลยเห็นพืช ที่คุณตาปลูกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่กำลังรับชมทางช่อง YouTube นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันน่าสนใจนะคะ ทุกคนตรงนี้คือ สระน้ำนะคะ ที่ตาทำ ขึ้นมาเองนะคะ ทุกคน ตรงนี้ สอบถามคุณตาแล้วตาบอกว่าเลี้ยงปลาซิวกับกุ้งฝอยนะคะ ทุกคน สระแกขุดลึกไปประมาณ1 เมตรนะคะ ทุกคนแล้วด้านข้างก็จะเป็น เอาบล็อกมากั้นนะคะ แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นยางสีดำนะคะ เพื่อใส่น้ำไม่ให้น้ำมันซึมหายไปทุกคน ด้านข้างก็จะปลูกดอก ตานี่เขาเรียกดอกอะไรนะ คุณนายตื่นสายบอก
เออคุณนายตื่นสาย
ปลูกดอกคุณนายตื่นสาย
ครับดอกกระเจียว
ถามว่าปลูกทำไมตรงนี้จะเดินยังไง คุณตาบอกว่าปลูก
เดินได้เหยียบได้ไม่
เพื่อ เดินได้เหยียบได้เนาะ ปลูกเพื่อไม่ให้ดินนะคะ ดินปลูกเป็น แนว ไม่ให้ดินมันกัดเซาะเวลาฝนตกอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนดู สวยงามมากเลยค่ะ เป็นดอกไม้คุณนายตื่นสายนะคะ คุณตาแกขยันมาก เป็นความคิด สร้างสรรค์ที่ดีมากๆเลยนะคะนี้พอสายๆหน่อยดอกก็น่าจะบานนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าอยู่นะคะ ดอกก็เลยยังไม่บาน ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวนะคะ เป็นต้นกระเจียวไม่ใช่ดอกกระเจียว
นี่หมด
เป็นต้นกระเจียว
นู่นนี่แกงกา
อ๋อทางนู้นตาบอกว่าออกดอกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวเหยียบของแก
เหยียบบ้าน
เหยียบได้บ่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นพุ่มของมะระขี้นกนะคะ ทุกคน มะระขี้นกแบบ ผักสวนครัวนี่มีหมดทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นบวบนะคะโอ้โห เรียกได้ว่าสวยงามมากนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็น ใบซะมากกว่ายังไม่มีลูกนะคะ ตรงนี้เป็น แตงกวานะคะ เป็นแตงกวา แตงกวานะคะ ทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพดแล้วก็ฟักทอง ปลูกได้สวยงามมากเลย วันนี้ก็เป็นวันที่30 มิถุนายนนะคะ ทุกคน เขียวขจีด้านนี้ก็จะเป็นอ้อย แต่อ้อยพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะไปสอบถามคุณตาอีกทีนะคะ ดูลำ น่าจะเป็นอ้อยที่ เขาใช้ทำน้ำหวานนะคะไม่ทราบว่าคุณตาได้ขายท่อนพันธุ์หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไป สอบถามดูนะคะทุกคนเผื่อว่า ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะคะแล้วอยากจะได้ท่อนพันธุ์ไปปลูก <laughs> คือมันสวยนะคะทุกคนดูลำ อันนี้มาครั้งแรกนะคะทุกคนจริงๆก็ผ่านมาทุกวันแต่ไม่เคยเข้าวันนี้มีโอกาสได้เข้ามานะคะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะมาชมแบบ เขาทำได้ดีนะคะทุกคน ด้านนั้นก็จะเป็นต้นอีนูนนะคะต้นอีนูน แต่ยังตอนนี้ยังไม่มีลูกนะคะ วันนี้ก็จะพาชมแค่บางส่วนนะคะไม่ได้ชม บริเวณโดยรอบนะคะแล้วแกก็จะมีปลูกผักบุ้งแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของแกนะคะ โอ้โหมีเรียกว่ามีทุกอย่างเลยนะคะ พืชผักสวนครัว เหลือก็จะขายนะคะ วันนี้มาซื้อผักบุ้งแก้วของตานะจ๊ะ ดูแกปลูกผักกระเจียว เป็นร่องเป็นระเบียบสวยงามมากค่ะทุกคน ข้างในสระนี่ก็จะเป็นต้นสายบัวตาเขาเรียกนี่ต้นสายบัวพันธุ์อะไรตา
ไอ้สีม่วง
อ๋อดอกสีม่วงเนาะ
ดอกสีม่วง
แต่ตอนนี้ยังไม่บานนะเป็นเวลาเช้าอยู่มันจะบานตอนไหนตา
ตอนเที่ยงสาย
สายๆบ่ อ๋อบานตอนเที่ยงนะคะ
นะ
ด้านข้างก็จะเป็นต้นอันนี้ต้นมะกรูดหรือมันไอต้นมะนาวหรือว่าส้มโอ
ส้มโอ
ต้นส้มโอนะคะทุกคนมีอยู่2ต้น ส่วนรั้วของตาก็จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าเนาะ
อืม
เฟื่องฟ้าเป็นเฟื่องฟ้าพันธุ์ ที่แกตัดแล้วมันก็เลยดูสวยมากปลูกเป็นแนวกั้นรั้วนะคะทุกคน
อันนี้ผักหวาน
โอ้ทางนู้นผักหวานนะคะเดี๋ยวไปดูผักหวานกันนี่เป็นต้นดอกกระเจียวนะคะที่ตาปลูก ก็มีน้องเล็กด้วย อันดอกอีนูนนี่ออกผลไปบ้างหรือยังคะตา
อันนี้นะ
ไม่อีนูนไอ้นั่นอะ ภาษาเขมรเรียกอันอะไร
ดอกออก อะไรผักสาบเขาเรียก
อ๋อผักสาบเนาะผักสาบ
ไอ้ เบไอ้มาชุดด้วยเบสปรังมัน
อ๋อได้เก็บช่วงหนึ่งแล้วได้ออกผลเยอะไหมตา
ก็พอ แบ่งปัน <laughs> พี่น้องว่าแหละพอได้
อ๋อยังไม่ได้ขายใช่ไหม
แบ่งปันพี่น้อง
อ๋อยังไม่ได้ขายเนาะแบ่งปันพี่น้องก่อน เดี๋ยวไปดูผักหวานกัน
ต้น
เดิมทมไหมตา
นู้นลิกบาลต้นกับพริก
อ๋อ นี่บอ อ๋อ นี่เป็นต้นผักหวาน โอ้ มีทุกอย่างเลย
ว่าพวกนั้น
นี่ใช่ไหม
สูงนะผ่านมาเออจ้ะ
นี่ผักหวานทุกคน แล้วมาดูขอบมาดูด้านล่างต้นตรงโคนต้นนะคะ แกจะใส่ขี้วัว น่าจะรดน้ำทุกวันเนาะตา
ไม่ได้รถทุกวันเลย
บอก
มันบ้านสรอยไอ้เปียกวิเลเพลงอ่ะ
เวลาฝนตกก็จะไม่ได้รด แล้วตรงนี้เป็นต้นข่อย ต้นข่อยดูคุณตาทำ ตกแต่งแล้วตรงด้านข้าง ที่ติดกับรั้ว แล้วก็ให้โน้มลงมาแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะทำเป็นที่นั่งเล่น สวยงามมาก แล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แล้วไอ้ต้นอ้อยนั้นเขาเรียกต้นอ้อยพันธุ์อะไรตา
ไอ้นั่นไอ้ มะลิชาติ
อ๋อมะลิชาติ อ้อยมะลิชาติเนาะ
บีบพ้อยกัน
อ๋อเขากินเขาเอาไปทำน้ำบ่
กินสดๆนี่นะมันเวียใส่เวียพ้อย
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าขายนี่ขายยังไง
แล้วต้นละ5 บาท
ต้นละ5 บาทเนาะ ตาขายต้นละ5 บาทเผื่อเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจนะคะ แล้วมีส่งไหมถ้าเกิดว่ามีส่ง ถ้าที่ไกลๆมีส่งไปรษณีย์ส่งอะไรไหมตา
ยังไม่ขนาดนั้น
ยังไม่มีเนาะยังไม่มีออเดอร์ ตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์เข้ามานะคะ ต้นอ้อย พันธุ์มะลิชาตินะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามทางคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู สระนี้คือสวยแล้วก็คือมันทำได้เองนะคะ ตาขุดเองทั้งหมดเลยนี่
ขุดเองทั้งหมดไม่ได้จ้างครับ
เราดู ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ถ้าสนใจอยากจะรับชมอีกก็คอมเมนต์ด้านล่าง คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเติ้ลขวัญก็จะพามารับชมอีกนะคะ ก็ขอบคุณคุณตามากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้ะ
ตามมันได้